อีกหนึ่งหนุ่มหล่อค่ะ เอี๊ยง สิทธา หลังจากที่ผันตัวเองมาเป็นฟรีแลนซ์บอกเลยว่าตอนนี้ฮอตขึ้นแบบทวีคูณเลยนะคะ
อืม
มีงานติดต่อเข้ามาเยอะแยะมากมาย ล่าสุดนี่ได้รับบทชายรักชายกับกอล์ฟ-อนุวัฒน์นะคะทำให้ถูกพูดถึงมากขึ้น
ค่ะ
แต่เจ้าตัวยืนยันว่ายังชอบผู้หญิงเหมือนเดิมนะจ๊ะ และแฟนสาวนอกวงการก็ไม่ได้ว่าอะไร คือเข้าใจแหละว่าเป็นงาน ส่วนเรื่องหน้าตาที่หลายคนทักว่าเฮ้ยหล่อขึ้นไปทำอะไรมาไปศัลยกรรมมาหรือเปล่าเจ้าตัวบอกว่าจริงๆไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ผอมลงแล้วก็เปลี่ยนทรงผมใหม่ ได้ลองเล่นบทบาทใหม่ดูบ้าง ก็เลยอาจจะทำให้ดูสดใสมากขึ้นค่ะ
เดิมครับ หล่อเหมือนเดิม เอ่อก็ไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มเติมครับ ผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเอ่องานที่รับมากกว่า บางทีมันอาจจะดูดูใหม่ คนก็เลยนึกว่าเราเอ้ยดูแบบดู fresh ดูใหม่ขึ้นเออจริงๆยังชอบผู้หญิงอยู่ครับ แฟนคนปัจจุบันที่คบอยู่นี่ก็คือโอเค ชอบด้วย ก็จะแบบมาหรือยังมาหรือยังมาแล้วบอกด้วยนะ
เออ นี่ไม่ได้ฟังอะไรเลย
อืม
เชอรี่บอกเขาหล่อมาก เจอตัวจริงเป็นไงอะ
เออ ตัวจริงหล่อมากคุณผู้ชมดิฉันอาจทำงานวงการนี้มานานแต่ก็เพิ่งเคยเจอน้องเอี๊ยงตัวจริงๆเดินสวนกันที่แถวทองหล่อ
เออ บางคนต้องบอกว่าเจอดาราเฮ้ยไม่มีสง่าราศีคนนี้เจอมาออร่าเลยใช่
โอ้โหออร่าทะลุร้อยคนออกมาเลยคุณผู้ชมจ๋าโอ้ยฉันจะเป็น
โอ้ย
เอฟ ซี น้องเขาตลอดไป